สวัสดีครับภูมินะครับเป็นบาริสต้าอยู่ Coffee Master อยู่ Starbucks Shell บางพูนะครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มาทำ Coffee Testing ให้กับพี่ๆได้ทานนะครับซึ่งเอ่อกาแฟที่ผมนำมาทำในวันนี้นะครับจะมีชื่อว่ากาแฟ Starbucks House Blend นะครับเหตุผลที่ผมเลือกกาแฟตัวนี้มาเพราะว่า Starbucks House Blend เนี่ยเป็นกาแฟที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความอบอุ่น หรือเวลาที่เรานึกถึงร้าน Starbucks เนี่ยเราก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็น Third Place จริงๆนะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่กับ Starbucks มากกว่าอยู่ที่บ้านอีกนะครับผมความพิเศษของ Starbucks House Blend นะครับก็คือกาแฟตัวนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกรสชาติออกแนวสดชื่นสมดุลนะครับแล้วก็เอ่อเจือด้วยกลิ่นความหวานจากการคั่วนะครับ body ปานกลางแล้วก็ acidity ปานกลางนะครับ กรรมวิธีการผลิตแบบเปียกนะครับผมภูมิภาคก็มาจากละตินอเมริกานะครับแล้วก็การคั่วก็ระดับ Medium Roast หรือว่าการคั่วระดับปานกลางนั่นเองนะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเป็นเอ่อดริปกาแฟให้กับพี่ๆได้ทานกันนะครับ ซึ่งความ พิเศษของกาแฟดริปเนี่ยก็จะให้ในเรื่องของความสะอาดนะครับทานง่ายนะครับผมแล้วก็ปราศจากความมันจากเมล็ดกาแฟเพราะว่าหัวใจหลักของเราก็คือเราจะมีกระดาษฟิลเตอร์กรวยกรองตรงนี้นะครับเป็นตัวที่ช่วยกรองน้ำมันของเมล็ดกาแฟได้นะครับผมให้กาแฟรู้สึกสะอาดและก็ทานง่ายนะครับก็นอกจากเราจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่ากระดาษฟิลเตอร์แล้วนะครับเรายังมีตัว Hario Jug ครับแล้วก็ ตัว dripper นะครับทรงคางหมูนะครับของเรา Starbucks แล้วก็ Kettle นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาแฟที่ผมบดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในนี้อัตราส่วนก็จะอยู่ที่สามสิบกรัมนะครับ ratio ของกาแฟตัวนี้ก็คือหนึ่งต่อสิบสองนะครับผมใช้กาแฟสามสิบกรัมน้ำก็สามร้อยหกสิบกรัมนั่นเองนะครับแต่ว่าความพิเศษของ Kettle ก็คือเราจะมีเส้นบอกอยู่แล้วว่าเราทำไซส์ไหน เราก็เทน้ำร้อนตามไซส์นั้นได้เลยแล้วก็อุณหภูมิของน้ำก็ใช้ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหก องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาลองเริ่มทำกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราพับกระดาษฟิลเตอร์เข้าหาตัวด้วยมุมข้างก่อนแล้วก็ที่ก้นนะครับ ก็ จัดทรงแล้วก็ประกอบเข้าไปในตัว cone drip ของเรานะครับ อ่าเราประกอบเข้าไปในตรง cone drip ของเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเคขออนุญาตยืนนะครับ อ่า แล้วเราก็จะใช้ น้ำร้อนที่เราเตรียมไว้นะครับอุณหภูมิ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหก องศาเซลเซียสหรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อยห้า องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เราจะเทลงไปในฝั่งของไอซ์ทอก่อนเพื่อเป็นการ warm กระดาษฟิลเตอร์กรวยกรองนะครับแล้วก็มือเราทำเราก็จะทำการล้างให้สะอาดมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ในส่วนของ มือนะครับคอยจับให้กระดาษฟิลเตอร์เนี่ย เข้าที่ด้วยก็ได้นะครับผมในส่วนนี้ แล้วก็ <laughs> ความพิเศษของตัวนี้นะฮะ เอาไว้วางโคนดริป ก่อนที่ผมจะเทนะครับ ผมก็อยากจะให้พี่ๆได้ลอง smell กลิ่นของกาแฟของ Starbucks House Blend ตัวนี้ดูก่อนนะครับ เป็นไงบ้าง อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะมาลองเทกากกับ เอ่อ เมล็ดกาแฟที่เรากายไว้นะครับผม สามสิบ กรัม แล้วเราก็จะค่อยๆขยับเพื่อเป็นการเกลี่ยให้หน้ากาแฟตรงนะครับ ส่วนการดริปนะครับ เราจะดริปอยู่ เอ่อ สองแบบ สองรอบนะครับ รอบแรกเราจะเป็นในส่วนของการ blooming กาแฟ การ blooming ก็จะเป็นในตัวที่ทำให้อุณหภูมิของน้ำ แล้วก็เมล็ดกาแฟที่เพิ่งผ่านการคั่วมานะครับ มีการปรับสมดุลกัน เมล็ดกาแฟมันจะค่อนข้าง เอ่อ เกิดการคายก๊าซหรือ degas ของกาแฟออกมานะครับผม รอเพื่อที่จะพร้อมในการที่เราจะไปสกัดในการดริปครั้งต่อไปนะครับ blooming เราก็จะใช้เวลา เอ่อ เทน้ำให้ทั่ว แล้วก็รอเวลาประมาณ ห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มดูเลยนะครับ พอทั่วปุ๊บเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำการดริป pour ต่อเนื่องไปเลยนะครับ ถ้าหากว่าเรา เอ่อ pour ด้วยน้ำที่ไหลช้านะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของการสกัดกาแฟรสชาติ body ของกาแฟออกมาได้มากนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยสายน้ำให้ไวขึ้นนะครับ กาแฟก็จะเกิดการสกัดได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็พวก body ก็จะเบาบางลงนั่นเองนะครับผม เราจะค่อยๆในการ pour แล้ววนไปรอบๆนะครับ เพื่อให้กาแฟเกิดการสกัดจนกว่าน้ำจะหมดไปนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของกรรมวิธีการผลิตแบบเปียกให้ฟังแล้วกันนะครับผม ซึ่งการวิธีการผลิตแบบเปียกนะครับ เราจะเคยเห็นผลเชอรี่กาแฟกันอยู่แล้วเนาะ ก็คือเกษตรกรชาวไร่เนี่ยจะนำผลกาแฟที่สุกแล้วจากต้นนะครับ นำไปยังพื้นที่ผลิตอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งพื้นที่ผลิตเราก็จะเรียกว่าโรงสีเปียกนะครับ กาแฟจะถูกเก็บไว้ในถังซึ่งใช้น้ำและแรงโน้มถ่วงเป็นตัวคัดแยกเมล็ดกาแฟนะครับ ผลกาแฟที่ไม่สุกดีก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็ถูกกระบวนการกรองออกไป หลังจากนั้นเมล็ดกาแฟจะถูกเข้าเครื่องคัดแยกเมล็ดกาแฟครับ กาแฟที่มีอยู่ ห้า ชั้นเนาะ เราจะคัดแยกเปลือกก็คือเปลือกแล้วก็เนื้อผลไม้ออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับกาแฟก็จะถูก เอ่อ ส่งไปยัง ถังหมักนะครับผมเราจะหมักกาแฟโดยใช้เวลา สิบแปดถึงสามสิบหก ชั่วโมงนะครับในถังคอนกรีตแบบเปิดนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศความสูงแล้วก็ขนบธรรมเนียมการปฏิบัติในแต่ละสถานที่นั่นเองนะครับซึ่งความพิเศษของตอนเนี้ยก็จะเกิดการเอ่อเอนไซม์หรือย่อยสลายตัวของเยื่อหุ้มเมล็ดชั้นที่สามนะครับกาแฟก็จะดึงพวก body acidity flavor ลงมาขึ้นมาแต่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือเราไม่สามารถที่จะ control หรือควบคุมได้นั่นเองนะครับขออนุญาตคั่นโดยการเอากาแฟช่วงปลายออกว่าเดี๋ยวมันจะเข้มเกินไปนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับเมล็ดกาแฟก็ จะนำไปล้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อกำจัดเยื่อหุ้มเมล็ดชั้นที่สามนะครับแล้วก็นำไปตากหลังโรงงานนะครับผมใช้ผ้าใบปูแล้วก็ เอ่อใช้คาดถ่ายคอยถ่ายเป็นกาแฟแห้งวิธีนี้ใช้เวลาที่ สามถึงเจ็ด วันหลังจากนั้นเมล็ดกาแฟถูกส่งไปยังเอ่อโรงพักกาแฟเมล็ดกาแฟที่ถูกบรรจุใส่ถุงกระสอบนะครับโอเคทีนี้ กาแฟเราก็ได้แล้วนะครับทีนี้เราจะมาทำการ ชิมกันนะครับผมให้พี่ๆ smell กลิ่นกาแฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลอง smell กลิ่นดูก่อนก็ได้ครับ กาแฟที่มาจากละตินอเมริกาก็ส่วนมากจะเน้นเป็นพวกแนวถั่วโกโก้ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็รสชาติที่ส่งเสริมกันของกาแฟ Starbucks House Blend ก็จะเป็น เอ่อบลูเบอร์รี่ถั่วอะไรลูกเกดอะไรพวกนี้ครับได้โกโก้นะครับ จริงๆอยากจะลองเทกลับไปกลับมานะครับเพื่อให้กาแฟมันมีการแตกตัวออกมาได้เต็มที่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มชิมกัน วิธีการทานนะครับเราจะใช้การเอ่อ smell กลิ่นของกาแฟ แล้วบาริสต้าหลายๆท่านอาจจะใช้การ slurp ครั้งแรกในการดู acidity แต่ผมจะดู body ก่อนเพราะว่าปากของเราเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการชิมกาแฟมานะครับ การ slurp ครั้งแรกในวันนี้นะครับรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยเป็นกาแฟที่ มีความเข้มข้นนะครับแต่ว่าพอเรา drip ออกมาในวันนี้เนี่ยกาแฟไม่ได้เข้มจนเกินไปเวลาเรากลืนน้ำลายมีความคงค้างอยู่ที่ลำคอครับแล้วก็มีความน้ำลายสอออกมาเล็กน้อยนะครับครั้งนี้ถ้าเราดูว่าเป็นกาแฟระดับ medium เราก็ดูจากการกลืนน้ำลายดูก็ได้ครับว่ามันมีความคงค้างมากแค่ไหน body ทิ้งท้ายไว้ที่โคนลิ้นมากแค่ไหนถ้ามากก็ dark ถ้าระดับปานกลางก็ medium ถ้าเบาโล่งโปร่งสบายไปเลยก็ blonde roast นะครับทีนี้เราจะมา slurp ที่สองเพื่อดู flavor ของกาแฟ acidity acidity ปานกลางนะครับแต่ว่าวันนี้พอเรา drip ออกมาแล้วมันให้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็น้ำลายสอก็มากนะครับส่วนครั้งที่สามผมจะมาดูที่ flavor ของกาแฟ รอบนี้เราชิมยังไงก็ได้ครับเพราะว่าเราต้องการให้ลิ้นของเรารับรสชาติกาแฟออกมาดีที่สุดนะครับ กาแฟแถบละตินอเมริกาของ Starbucks เราก็จะค่อนข้างออกเป็นแนวลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคครับนี้เราก็สิ่งที่เราจะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับการมาทำ Coffee Testing ในวันนี้เราจะพูดในเรื่องของ ซี เอ เอฟ อี นะครับ Coffee and Farmer Equality นะครับ เอ่อองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ดูแลในเรื่องของคุณภาพความโปร่งใสทางเศรษฐกิจความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็เป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ กาแฟ ของเราที่เรารับซื้อเนี่ยก็จะเป็นกาแฟคุณภาพดีเกรด A แล้วเราซื้อในราคาเอ่อตามมาตรฐานสูงกว่าราคาท้องตลาดปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ความโปร่งใสทางเศรษฐกิจก็คือซัพพลายเออร์ที่มีการยื่นชำระค่าซื้อเมล็ดกาแฟนะครับผมก็จะมีการเบิกจ่ายเอกสารให้กับโดยตรงให้กับเกษตรกรชาวไร่แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ การรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ก็คือเกษตรกรชาวไร่ของเราเนี่ยก็จะมีการดูแลอย่างดีนะครับ มีสหกรณ์กู้ยืมนะครับ มีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนานะครับ ตลอดจนเอ่อเพศหรือสีผิวนะครับผมไม่มีการใช้แรงงานทาสหรือแรงงานเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมก็จะได้ในส่วนของอืมอนุรักษ์พลังงานนะครับบำบัดน้ำเสียมีการหมุนเวียนน้ำที่ใช้แล้วจากการเอ่อกรรมวิธีการผลิตใดๆก็ตามก็มานำมาปลูกต้นกาแฟรดน้ำใหม่นะครับ แล้วก็ลดการเกิดการเรือนกระจกจากการคั่วเมล็ดกาแฟด้วยส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผมเอ่อแล้วที่เราจะพูดกันขาดไม่ได้ไปเลยขาดกันไม่ได้เลยในครั้งนี้ก็คือเอ่อการซื้อขายอย่างมีจริยธรรมนะครับทำไม Starbucks เนี่ยถึงเลือกซื้อขายกับเมล็ดกาแฟกับเกษตรกรชาวไร่ที่ปฏิบัติตามหลัก ซี เอฟ อี โดยมี Farmer Support Center ในการช่วยเหลือหรือดูแลของเกษตรกรชาวไร่นะครับ เพราะว่าเราเล็งเห็นถึงความเอ่อยั่งยืนที่ยาวนานนะครับ การมีเอ่อคุณธรรมจริยธรรมนะครับผม จริงๆมันจะคล้ายๆกันกับ ซี เอฟ อี หลักการปฏิบัติของ ซี เอฟ อี เลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของมีการแชร์ Planet นะครับ มีกิจกรรม ซี เอส อาร์ ต่างๆที่ Starbucks ได้ทำไว้ หรือเราถ้าเราจะมองง่ายๆเลยในเรื่องของกาแฟเอ่อม่วนใจที่สาขาหลังสวนนะครับ เราจะมีการหัก สิบ บาทต่อเครื่องดื่มหนึ่งแก้วนะครับ นำเงินไปช่วยเหลือ หรือนำเงินไปสร้างสาธารณูปประโยชน์นะครับ สร้างโรงเรียนให้กับหมู่บ้านแม่ขี้มูกน้อยและบ้านกองกายให้กับเด็กนักเรียนชาวเขานะครับผมในละแวกนั้นที่ปลูกต้นกาแฟให้กับเรา แล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือสังคมไปในทางตรงและก็ทางอ้อมนั่นเองนะครับ โอเคครับทางนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรได้มากไปกว่านี้นะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามผมได้เลยถ้าหากว่าเอ่อพี่ๆไม่มีข้อสงสัยอะไรก็ขอจบการทำ Coffee Testing แต่เพียงเท่านี้นะครับครับ